สวัสดีครับ พบกับครูวิมดในเพจติวเข้าในสิบต้องหล่อแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้จะมา <coughs> ขอเล่าประสบการณ์นะครับเผื่อเป็นประโยชน์เนาะก็คือประสบการณ์ที่ไปเป็นกรรมการสอบสัมภาษณ์รอบที่สองนะครับนักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ ก็มีแนวทางหรือว่ามีข้อ scope ยังไงนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อ่ะ ข้อคำถามแรกนะครับ scope ก็คือจะมองจากภาพกว้างก่อนนะครับ จะมองจากโลกสากลก่อน แต่ว่าหลักๆใจความสำคัญก็อันที่หนึ่งเลยนะ ท่านมีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับการปกครองแบบประชาธิปไตยที่มี อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับเขาก็จะให้เราอธิบายนะครับ แล้วก็ เราเขาจะได้ดู มุมมองแล้วก็วิสัยทัศน์หรือว่า มีแนวความคิดอย่างไรนะครับ สโคปข้อที่สองนะครับก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนละนะครับโรงเรียนก็จะสมมติว่าเข้ามานะครับ พระพุทธรูปอยู่ทางด้านไหน อยู่ต่อหน้าเราเมื่อป้ายเข้ามาโรงเรียนปุ๊บ เจออนุสาวรีย์ของท่านใดนะครับ แล้วท่านมีความสำคัญอย่างไรกับโรงเรียนนะครับ แล้วก็อาจจะถามว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นความร่วมมือกันกับทางรัฐบาลประเทศอะไรนะครับ แล้ว วันสถาปนาโรงเรียนวันที่เท่าไหร่อันนี้ควรจะทราบโดยแพทเทิร์นเลยนะครับ แล้วก็ผู้บัญชาการผู้บัญชาการโรงเรียนนะครับ แล้วก็รุ่นของตัวเองที่จะเข้ามาทั้งสมทบทั้งปกตินะครับ ต้องรู้นะนะครับแล้วก็ แล้วก็ หลังจากที่ถามในสโคปแบบสากลในภาพรวมแล้วก็อาจจะถามโลกในปัจจุบันนะครับ เสพข่าวอย่างไรนะครับเล่น TikTok มีประโยชน์อะไรยังไงนะครับเขาก็จะถามในสโคปแบบนี้แล้วก็ อาจจะถามโลกปัจจุบันยุค